สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Maple and Mata นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ของแท้นะคะ จาก อี พี หนึ่งที่ ที่บอกว่ารีวิวสกุชชี่ของไม่แท้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นของแท้แล้วนะคะ อ่ะ อี พี สอง ก็คือ อี พี นี้นั่นเอง ของชิ้นแรกก็จะเป็นกล้วยนะคะ ของน้องมาตาเอง เป็นเหมือนพวงกุญแจนั่นแหละ ไม่ใช่ของแท้แหละ แต่ว่าน้องมาตาเพิ่งมารีวิวนะ แต่ว่ามันสโลว์อะ นุ่มมากๆเลย อันนี้น้องมาตาชอบมากเลยนะ ซื้อมา ชิ้นต่อไปก็จะเป็นขวดนมนะคะ นี่เมล ถ้าสังเกตดีๆจะเป็น M L เอ้ย M I L K มองไม่ชัดนะเนี่ย มองในกล้องไม่ได้มองจริงๆ อ่ะ ลืมบีบ ไม่ค่อยสโลว์อันนี้ไม่ใช่ของแท้ อ่ะ ชิ้นต่อไปของพี่เมเปิ้ลนะ ซื้อมาจากห้าง อันนี้ของแท้เปล่าคะพี่เมเปิ้ล ของแท้ค่ะ อ่ะ ชิ้นต่อไปอันนี้เคยรีวิวไปแล้ว วาน นี่เห็นไหมมันสโลว์นะคะทุกคน แต่พี่เมเปิ้ลเขาไม่ค่อยอยากให้บีบ เพราะว่ามันของแท้ ไม่ต้องบีบหรอก ชิ้นต่อไปนะคะ นี่ไอติม น้องมาแต่เอง ส่วนนี้ นมเหมือนเดิมเป็นกล่องนะคะ แต่อันนี้สโลว์มากเลยนะทุกคน ดูนะ ว่าทุกคนสโลว์มากๆเลย อ่ะ ไอติมไม่ค่อยสโลว์นะคะ แต่น้องมาแต่ที่อินมากที่สุดอันนี้ บีบ สโลว์มากๆเลย เอาออกไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็น ไม่ใช่ของแท้นะ อันนี้ของแท้แน่นอนนะคะทุกคน ดูจากภาษาก็อ่านไม่ออกแล้ว เนี่ย อันนี้ของแท้นะทุกคน แต่มันบีบไม่ได้เลย มันเป็นสกุชชี่นั่นแหละ น้องแต่ชอบอันนี้ของพี่เมเปิ้ลมากที่สุด อันเล็กจิ๋วมากเลย อันนี้เลย ของแท้เหมือนกัน มัน อันนี้อันใหญ่มากเลยนะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นรูปกาแฟ อันนี้ของแท้เปล่าคะพี่เมเปิ้ล แก้วกาแฟเนี่ย ของแท้ค่ะพี่เมเปิ้ลพยักหน้า รูปหมีอยู่ด้านในกินชาด้วย กินชาเนี้ยแหละค่ะ นี่เห็นไหม มันบีบไม่ค่อยได้นะทุกคน แข็ง นี่เลยสับปะรดอันนี้ของพี่เมเปิ้ล ของแท้เหมือนกัน สโลนะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นยูนิคอร์นของน้องมาตาเองสายรุ้งนะ ไม่ให้บีบเดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวมันเป็นตำหนินะ นี่อันนี้ก็เหมือนเหมือนกัน อันนี้คืออะไรคะพี่เมเปิ้ลบอก พายสตรอเบอรี่นะคะ รูปรูปคิตตี้ พายสตรอเบอรี่นะ เนี่ยสตรอเบอรี่เต็มหน้าเลย วิปครีมก็มีนะทุกคนเนี่ย โบคิตตี้ก็มา ของแท้นะคะ มาพร้อมกับไอติมเลยนะ รีบรีวิวไปหน่อย มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้เอามาเรียงให้ดูนะ เยอะเหมือนกันนะทุกคน ทับมัวส่วนไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย นี่ทับกันเรียงๆกันเยอะเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ด้วย อุ้ย นี่ด้วย เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย